สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเอกสารเกี่ยวกับ ความรู้เบื้องต้นด้านกฎหมายทั่วไปของไทยกันค่ะ ดูจากเนื้อหาแล้วนะคะ เอกสารชุดนี้เนี่ยเขาให้ภาพรวมได้น่าสนใจทีเดียวค่ะ ตั้งแต่ความหมายพื้นฐานเลยลักษณะสำคัญสำคัญ แล้วก็ไปจนถึงประเภท แล้วก็ ที่สำคัญมากๆ คือลำดับชั้นของกฎหมาย ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์มากนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเข้าใจโครงสร้างกฎหมายไทย หรือแม้แต่ ผู้ประกอบวิชาชีพที่กฎหมายมันเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงอย่างที่เอกสารเขายกตัวอย่างพยาบาลไว้อะค่ะ
ใช่เลยครับ คือจริงๆ แก่นของมันเนี่ย กฎหมายมันก็เป็นเหมือน คำสั่งหรือข้อบังคับของรัฐนะครับ ที่ออกมาเพื่อกำหนดความประพฤติของคนในสังคม ให้มันเป็นไปในแนวทางเดียวกัน เท่าเทียมกัน และถ้าใครฝ่าฝืนก็จะมีผลตามมานะครับ จุดสำคัญเลยคือหลักที่ว่าทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันหมด จะมาอ้างว่าเอ้ยไม่รู้กฎหมายอันนี้ไม่ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ประกอบวิชาชีพอย่างเช่น พยาบาลที่ว่าเมื่อกี้นะครับ หรือวิชาชีพอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากมีสถานะเป็นพลเมืองทั่วไปแล้วเนี่ยก็ยังมีกฎหมายวิชาชีพมาควบคุมมาตรฐานเป็นการเฉพาะอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ
อืม ประเด็นเรื่องทุกคนต้องรู้กฎหมายนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ และพอพูดถึงโครงสร้างกฎหมายไทย เอกสารเขาเน้นเรื่องลำดับชั้นของกฎหมายลายลักษณ์อักษรไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย ตรงนี้มันมีความสำคัญยังไงล่ะคะ
อ๋อสำคัญมากครับผม เพราะว่ามันเป็นการสร้างความเป็นระเบียบ แล้วก็ความชัดเจนว่ากฎหมายฉบับไหนเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าฉบับไหนนะครับ คือสูงสุดเลยเนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญ อันนี้เปรียบเสมือนเป็นกฎหมายแม่บทเลย กฎหมายอื่นๆทั้งหมดเนี่ยจะมาขัดหรือแย้งกับหลักการในรัฐธรรมนูญไม่ได้เด็ดขาดครับ
อือหือ ไม่ได้เลย
ครับผม ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือพวกพระราชบัญญัติ หรือที่เราเรียกย่อๆว่าพรบนะครับ หรือที่เทียบเท่ากันก็อย่างเช่น ประมวลกฎหมายต่างๆ และก็ยังมีพระราชกำหนด หรือพรก ที่ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลนะครับออกมาใช้ในกรณีที่มันมีเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนจริง ๆ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีศักดิ์ศรีเท่ากับพรบครับ
อ๋อ เท่ากันเลย
ใช่ครับ ต่ำลงไปอีกขั้นก็จะเป็นกฎหมายลำดับรองลงมาเลยครับ พวกนี้จะออกมาเพื่อขยายความ หรือว่ากำหนดรายละเอียดในการบังคับใช้กฎหมายแม่บทข้างบน อย่างเช่น พระราชกฤษฎีกา อันนี้ฝ่ายบริหารก็จะออกมาเพื่อกำหนดรายละเอียดของพรบหรือพรกอีกที แล้วก็มีกฎกระทรวง อันนี้ก็จะเป็นรัฐมนตรีที่รับผิดชอบกระทรวงนั้นๆ ออกมาเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายแม่บท แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นพวกระเบียบข้อบังคับประกาศหรือคำสั่งต่างๆ ของหน่วยงานราชการนะครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือกฎหมายที่ออกมาทีหลัง หรือว่ามีลำดับชั้นต่ำกว่าเนี่ยจะไปขัดหรือแย้งกับกฎหมายที่อยู่สูงกว่าได้เลยครับ
ค่ะค่ะ การจัดลำดับชั้นแบบนี้ก็ช่วยให้ระบบมันค่อนข้างนิ่งแล้วก็ชัดเจนดีนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ มันก็คงมีเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่แบบตัวบทกฎหมายเองอาจจะเขียนไว้ไม่ค่อยเคลียร์หรือมีความกำกวมอยู่บ้าง หรือบางทีอาจจะมีเรื่องใหม่ ๆ เกิดขึ้นในสังคมที่แบบว่ากฎหมายเดิมมันยังตามไม่ทันยังไม่ครอบคลุมถึง แบบนี้เรามีวิธีจัดการยังไงคะ
อ๋อ นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยครับ ก็นำไปสู่เรื่องที่เรียกว่า การตีความกฎหมาย แล้วก็การอุดช่องว่างแห่งกฎหมายครับผม คือการตีความเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อถ้อยคำในตัวบทกฎหมายมันไม่ชัดเจน หรืออาจจะตีความได้หลายอย่าง เราก็ต้องพิจารณาทั้งตามตัวอักษรเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องดูไปถึงเจตนารมณ์หรือความมุ่งหมายที่แท้จริงของกฎหมายนั้นๆด้วยครับ ไม่ใช่ดูแค่คำอย่างเดียว
อืม ต้องดูเจตนาด้วย
ใช่ครับ ส่วนช่องว่างกฎหมายเนี่ยมันคือสถานการณ์ที่แบบว่าไม่มีกฎหมายบัญญัติถึงเรื่องนั้นๆไว้โดยตรงเลย คือมันเป็นเรื่องใหม่จริง ๆ ซึ่งวิธีจัดการเนี่ยจะต่างกันนะครับ ระหว่างกฎหมายแพ่งกับกฎหมายอาญา ถ้าเป็นในทางแพ่งนะครับ พวกเรื่องส่วนตัวเรื่องธุรกิจทรัพย์สินระหว่างเอกชนด้วยกันเนี่ย กฎหมายเขาจะเปิดช่องให้อุดช่องว่างได้ครับ โดยอาจจะนำเอาจารีตประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆมาใช้ก่อน หรือถ้าไม่มีจารีตก็ไปดูบทกฎหมายอื่นที่มันใกล้เคียงกับเรื่องนี้มากๆ เอามาปรับใช้ หรือถ้าไม่มีอีกจริง ๆ ก็อาจจะต้องใช้หลักกฎหมายทั่วไปมาพิจารณาครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ มีลำดับขั้นในการอุดช่องว่างอยู่
ใช่ครับ แต่ว่าในทางอาญาเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง แล้วก็มีเรื่องการลงโทษทางอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย อันนี้มีหลักการที่เข้มงวดมากๆเลยครับ คือหลักที่ว่าไม่มีความผิด ไม่มีโทษ โดยไม่มีกฎหมายบัญญัติ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าไม่มีกฎหมายเขียนระบุไว้ชัดเจน ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์ ว่าการกระทำแบบไหนเนี่ยถือเป็นความผิด และก็มีโทษอะไรกำหนดไว้ ณ ตอนที่เขาทำผิดเนี่ย จะไปลงโทษเขาไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
โห
จะไปอุดช่องว่างเพื่อเอาผิดหรือลงโทษในคดีอาญาเนี่ยทำไม่ได้เลยครับผม
หลักการนี้สำคัญมากจริง ๆ นะคะ เพื่อคุ้มครองสิทธิของประชาชน ไม่ให้ถูกลงโทษตามอำเภอใจเนาะทีนี้เอกสารก็พูดถึงเรื่องบุคคลกับเรื่องสิทธิด้วย ตรงนี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับผม เรื่องบุคคลตามกฎหมายเนี่ยเขาจะรับรองสถานะอยู่ 2 แบบนะครับ คือ 1. บุคคลธรรมดา ก็คือมนุษย์เราทุกคนนี่แหละครับ สภาพบุคคลเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราคลอดออกมาแล้วรอดชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดลงเมื่อเราตาย กับอีกแบบคือนิติบุคคล อันนี้เป็นสิ่งที่กฎหมายสมมุติขึ้นมาให้มีสถานะเป็นบุคคลได้ อย่างเช่น พวกบริษัท ห้างหุ้นส่วน สมาคมมูลนิธิอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้สามารถทำธุรกรรม หรือมีสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายได้
อ๋อ ค่ะค่ะ มีสองแบบ
ใช่ครับ ซึ่งบุคคลธรรมดาเองเนี่ยก็อาจจะมีความสามารถในการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ ไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่น ผู้เยาว์คือคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ อายุยังไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ หรือยังไม่ได้สมรสตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ หรือบางคนอาจจะถูกศาลสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ หรือเป็นคนไร้ความสามารถไปเลย เพราะอาจจะมีข้อจำกัดทางร่างกายหรือสติปัญญา ซึ่งกฎหมายก็จะมีกลไกเข้ามาคุ้มครอง หรือกำหนดเงื่อนไขในการทำนิติกรรมของคนกลุ่มนี้เป็นพิเศษครับ
ค่ะ ก็คือมีรายละเอียดความสามารถต่างกันไปอีก
ถูกต้องครับ ส่วนเรื่องสิทธินะครับ สิทธิก็คือประโยชน์ที่กฎหมายให้การรับรองและคุ้มครองแก่บุคคลนะครับ ในเอกสารเนี่ยเขาได้อ้างอิงถึงรัฐธรรมนูญ ฉบับปี พศ 2540 ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นฉบับที่ให้ความสำคัญกับการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนไว้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว ตัวอย่างที่เขายกมาก็เช่น สิทธิของผู้ที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ อย่างเช่น เด็ก คนชรา ผู้พิการหรือผู้ยากไร้ แล้วก็มีหลักความเสมอภาคเท่าเทียมกันทางกฎหมาย สิทธิสำคัญสำคัญของผู้ต้องหาในคดีอาญา หรือแม้แต่สิทธิของชุมชน ในการที่จะมีส่วนร่วมในการจัดการดูแลทรัพยากรในท้องถิ่นของตัวเองอะไรทำนองนี้ครับ
อืพอฟังทั้งหมดแล้วก็เห็นภาพรวมโครงสร้างกฎหมายไทยได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่ความหมายพื้นฐานเลย แล้วก็ลำดับชั้นที่ไล่เลียงจากรัฐธรรมนูญลงมาเป็นทอดๆ รวมถึงวิธีการจัดการเมื่อกฎหมายมันไม่ชัดเจน หรือว่าเกิดมีช่องว่างขึ้นมา ซึ่งก็มีความแตกต่างกันในคดีแพ่งกับคดีอาญา แล้วก็แนวคิดเรื่องประเภทของบุคคล ความสามารถต่างๆ แล้วก็สิทธิที่กฎหมายคุ้มครองด้วยค่ะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่เอกสารเขาทิ้งท้ายไว้น่าสนใจเหมือนกันครับ คือเรื่องช่องว่างของกฎหมายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอๆเลย เพราะว่าสังคมมันไม่เคยหยุดนิ่งใช่ไหมครับ เทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาคำถามที่น่าชวนคิดต่อก็คือว่า เอ๊ะ นอกจากที่เราจะคอยตามอุดช่องว่างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ระบบกฎหมายของเราควรจะปรับตัวในเชิงรุกมากขึ้น เพื่อที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่มันรวดเร็วมากๆแบบนี้ได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องใหม่ๆที่มันซับซ้อนมากๆ แล้วก็ยังไม่มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนมารองรับเลยในปัจจุบันนี้ ตรงนี้น่าคิดครับ
เป็นคำถามที่สำคัญแล้วก็ทิ้งไว้ให้เราได้คบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ